สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันกับครูกวางเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูกวางนะคะ วันนี้คุณครูก็ยังคงพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หากอยากให้นักเรียนตั้งใจนะคะ ตั้งใจแล้วก็ส่งงานให้ครบนะคะ จะได้ มีคะแนน จะได้มีคะแนนเก็บเยอะๆนะคะ ค่ะ ฝากนักเรียนด้วยนะคะ ค่ะ ตามคุณครูมาเลยค่ะ
อ่านักเรียนชั้นป สอง นะคะ วันนี้นะคะก็ในรายวิชาคณิตศาสตร์คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนะคะอ่าดูตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่งอย่างเช่นแปดหารด้วยอะไรก็ไม่รู้ได้เท่ากับสองนะคะ ซึ่งตัวที่เราไม่ทราบค่าก็คือตัวหารตรงนี้ใช่ไหมคะนักเรียนอ่าตัวที่เราไม่ทราบค่าเดี๋ยวเขาจะให้นักเรียนหา ตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่อย่างเช่นแปดหารด้วยอะไรก็ไม่รู้ได้เท่ากับสองแต่เนื่องจากอะไรคะอ่าคำตอบที่เรามีคือสองก็ไปดูสูตรคูณนะคะ ดูสูตรคูณว่าสองตรงนี้ยึดคำตอบนะคะดูว่าสองคูณอะไรได้แปดก็คือเท่ากับตัวตั้งเหมือนกับที่เราตรวจคำเป็นการตรวจคำตอบนะคะ เป็นการตรวจคำตอบแต่นี้เป็นการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ สองคูณอะไรได้แปดก็ไปดูอะไรคะสองคูณ สี่ใช่ไหมก็จะได้สองคูณสี่ได้เท่ากับแปดฉะนั้นคำตอบที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือตัวไม่ทราบค่าก็คือสี่นั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างข้อที่สองซิทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ สิบสองหารด้วยอะไรก็ไม่รู้ได้เท่ากับหกใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้เราต้องไปดูสูตรคูณแม่ไหนคะ อ่าแม่หกใช่ไหมอ่าไปดูสูตรคูณแม่หก หกคูณอะไรได้เท่ากับ อ่าคูณอะไรก็ไม่รู้ได้เท่ากับตัวตั้งก็คือสิบสองนะคะก็ไปดูค่ะ หกนะไม่ใช่เลขสองตรงนี้ อ่าหกนะคะหกคูณอะไรก็ไม่รู้ได้เท่ากับสิบสองเอาไปดูซิหก หกหนึ่งหกหกสองสิบสองฉะนั้นตรงนี้คำตอบก็คือ สองนั่นเองนะคะ ดูข้อที่สามนะคะสิบห้าหารด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะได้เท่ากับห้าไปดูสูตรคูณแม่ไหนคะ อ่าแม่ห้าใช่ไหมห้าคูณกับอะไรได้เท่ากับสิบห้าใช่ไหมคะอ่าดูแม่ห้านะคะห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าคูณ สามนั่นเองนะคะห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือ สามยากไหมคะ ไม่ยากมาดูอีกข้อหนึ่งเนาะมาดูข้อสี่นะคะสิบแปดหารด้วยอะไรก็ไม่รู้ได้เท่ากับสองนะคะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูสูตรคูณแม่สองนะคะสองคูณกับอะไรได้เท่ากับสิบแปดนะคะอ่าสูตรคูณแม่สองนะคะสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบ สอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปดฉะนั้นตรงนี้สองคูณเก้าได้เท่ากับสิบแปดคำตอบดังนั้นสิบแปดหารด้วย เก้า ก็จะได้เท่ากับสองนั่นเองนะคะ โอเค จะมีข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ให้นักเรียนทำเพิ่มเติมในหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ